แค่นั้นแหละ อันนี้คือสัจธรรมความจริง แต่ว่า แต่ว่าบ้านพี่ไอ้เนี่ยก็จะเฝ้าอยู่ เขาเขาทำชั่วโมงเนาะเออไม่ใช่สิ ไม่ใช่ทำชั่วโมงหรอกเขาเรียกอะไรอะไลฟ์ไปเรื่อยๆอะเขาเรียก <laughs> เออนั่นแหละเขาเรียกไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะเราก็พูดไม่เป็นเนาะเหมือนกับแม่นกแต่ก่อนนั่นแหละแม่นกก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละแม่นกแกก็ไลฟ์ไปวันละชั่วโมงสมัยนั้นนะแต่ไม่รู้สมัยนี้แกยังไม่ได้มาไลฟ์เลยเพราะว่าแกไม่ค่อยโอเคกับร่างกายเนาะเดี๋ยวจะโทรหาอีกสักหลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้โทรหานาง <laughs> ให้ลูกตานางดีๆก่อนโอ้ผักปังนี่งามไปเฮ้ยงามจะเก็บผักปังแกงกันนี่อันถ้าหาบตัดเดี๋ยวว่าจะบางงามอ่ะถ้าบตัดก็เหี่ยวไปติ๊กๆอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณห้าร้อยกำลังใจนะคะค่ะยี่สิบนาทีเต็มที่จริงๆคือเราไม่พูดเราไม่พูดไอ้นี่ไงเราไม่พูดปลดและถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะจะไม่มีถ้าไม่มีคนโทรมานะจะไม่มีออกกลางคันถ้ายังไม่ถึงสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีจนเจ้าของช่องเขาได้อันนู้นอันนี้เราก็ออกมาได้แล้วก็หาเพื่อนๆอีกเนาะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นพวกทำชั่วโมงก็ไปจอดไว้ให้ <laughs> วันนั้นจอดไว้จนหลับหลับแล้วลืมลืมพี่เมียตัวเองอีกโอ้ยเศร้าพวกเพื่อนๆเข้าบ้านลุบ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 แล้วอ่ะเออตัวเองยังหลับเฝ้าเจ้านางอยู่เลยครับจังเลยเออหนุ่มคำลาหนุ่มคำลารู้สึกว่าจะให้ประแจแล้วนะแต่ทำไมมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเออไม่ได้เอาออกนะหรือว่าหรือว่าอีกอีกอันนึงเนาะลุงคำลาเนาะเมื่อวานไปนั่งเฝ้าไอเออเขาเล่าตาสุกเนาะเออเล่าเล่าผีผ่านจอนะเขาเล่าตาสุกจบเสร็จแล้วก็ไปฟังอีกเรื่องนึงเรื่องอ่าอ่าคุณตาใจร้ายอะไรนั่นแหละฟังไปฟังมานึกขึ้นได้เอ้าได้เวลาตัวเองเราไปดูอีกทีนึงอ่าเพื่อนๆเข้าไปในบ้านเต็มลืมพรีเมียร์ตัวเองไปฟังอ่าจนจบอ่ะไปฟังอ่าคุณตาใจร้ายอะไรน่ะนะถ้าจำไม่ผิดของมันเอ่อของเล่าผีผ่านจอน่ะนั่นแหละถ้าจำไม่ผิดน่ะน่าจะมีอยู่จะฟังอยู่สองเรื่องฟังไปฟังมาฟัง <laughs> ลืมเวลาเลยทีนี้ ลืมว่า เออตัวตัวเองมีพรีเมียร์เข้าไปดูบ้านเอาเข้าไปดูบ้านตัวเองเอ้าพรีเมียร์ขึ้นบลึบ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 แล้ว เออ เป็นซะอย่างนี้ จะวางตรงไหนดีเนาะอยากให้ เห็น อ่า นกอะเนาะ โอ้เจ้านกโผบิน ไปไกลแสนไกล คงคงคงไม่หรอก คงไม่ไกลหรอกแค่นี้แหละ หืม ว่า
อันเอาอันเตรียมไต่เตรียมนะคะ
ไต่เตรียมแล้วย้ำจับไปฮื้ออยู่
เออเอาเราบ้านน้อยๆแหลมมาเฮือเหียสามขวดเด้อ
ไต่เต็มแล้ว บ้านดุงไรแลนด์
เออเราเฮือนบ้านน้อยแหลมของลุงปั้นลุงปั้นจะกินเราเฮียน
เออเออเออ
หัวบ้านน้อยให้ล้ำอีเนี่ย
มันจะสีกี่โมงอัน
ดีจำลำเลยก็ ไปเตรียมล้างก่อนจ้ะ
แต่ เลยเตรียมไว้หมดแล้ว
นี่อาหารสาว ใจนี่
ฮะ
ถ้ามีสองไตเนาะ บ้านนั้น สโก กับเอ็ม ต่อไปไป
เปิดตกแต่งโบสถ์ใหม่กันหรือว่าเปิ่นเพิ่มเติม
เพราะว่าบ่ฮู้มีเอาบ่ฮู้ใส่ล้างไว้หรือยังหรือว่าต้องไปใส่ล้างใหม่หรือมาหมดหรือว่าเอา